น้ำตอนนี้ก็เนี่ยครับ เล่นน้ำไม่น้อยก่อน น้ำเยอะไม่ไหวครับลมแรงครับลมกระชากครับก็ตีไม่ไหวครับคือไม่ได้ตีไม่ไหวหรอก ตีไปตีก็รำคาญครับมองไม่เห็นเหยื่อ อ๋อนะครับ ลองลองตีก่อนตรงนี้น่ามีตัวนะ ตรงแนวใต้สะพาน ตัวเล็กนะครับ โอ้ ตีขึ้นฝั่งแล้วแล้วค่อยลากลงครับ คือเรา ตอนลากลงปากก็เจ๊กๆหน่อยครับเขย่าคันช่วยหน่อยก็ได้ครับ คือบางทีมันไม่กัดจังหวะแรกครับจังหวะลากลงคือมันไม่เห็นอะ อ๋อเจ๊กๆนะตัวแว้นๆนะครับเนี่ยไซส์แว้นไซส์ไม่ค่อยโตครับ กัดเม่นแล้วครับตอนนี้ เม่นแค่ครับขอให้กัดครับวัดเป็นติดเนี่ยครับ ติดทั้งปากล่างปากบนเลย ติดชิวๆนะครับโอเคครับผมก็ กัดชิวๆก็วัดชิวๆเลยก็วัดรถคันวัดใส่เลยครับก็ถ้ารู้ว่ามันอยู่ก็วัดนะครับ เป็นเหยื่อที่วัดปลาติดค่อนข้างง่ายนะครับเป็นแค่ ฝากไว้ด้วยครับผม ตัวน้อยๆเหยื่อตัวน้อยๆ ทำออกมาเล่นปลาช่อนโดยเฉพาะเลย สุดยอดครับผม
ตัวที่ขึ้นน้ำอยู่ไปไหนนี่ยังไม่จับเลย
โอ้ไซส์โลรับเละเลยเนี่ย
อืม
<laughs> พอเรื่องคำเดียว
เป็นไซส์สวยๆเมื่อวานผมได้โลหนึ่งไปตัวหนึ่งก็ไอ้และอีกตัวหนึ่งโลเดียว
ไซส์โลก็หายากแล้วนะตอนเนี้ย
บอลได้ไซส์โลแล้วประมาณ
อืมไม่ได้เลย วันได้ ผมได้ไปน่าจะสิบหกตัว
ผมได้ไปแปดเองครึ่งเดียว
<laughs> แล้วตัวมันน้อย ไปดูคลิปมันน่าจะได้สิบเจ็ดคลิปอะปล่อยปล่อยไปตัวนึงปล่อยไปตัวนึง
อ๋อ นั่นสวยนี่ตัวนี้
กระช้า ลากกระช้าครับแล้วก็กระตุกกระตุกช่วยหน่อย
นี่สองขีด
โอ้ยยางดีดขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะขาดครับยางมันจะขาดกับเพราะนี่แหละดีดนะ
สองขีด
มันวิ่งผ่านกิ๊บไงกิ๊บมันคมด้วย เต็มเต็มครับผม ยางปิ้นกันมานี่ เป็นงี้แหละต้องใช้คลิปต้องใช้คลิปตัวน้อย โอ้ เต็มเบ้าตาเลยครับ เอา แกะเหยื่อกัน ลงไป นี่ครับ เม่นแคะนะครับ ก็กัดรถคันนะครับวัดก็เป็นสูตรครับก็ส่งสายนิดมาส่งสายแบบวิสองวิพอครับเนี่ยวัดก็ติดแล้วครับผม โอเคก็เนี่ย ยางข้างบน <laughs> ตัวเป็นจวงล่างมันดีดขึ้นมานะครับเวลาปลามันกัดแล้วมันดีดครับบางทีมัน มันไม่รู้มันไปยังไงนะแต่ว่า ไม่เป็นไรครับวัดปลาติดง่ายนะครับเหยื่อตัวนี้ก็ เป็นเหยื่อที่ ไม่ต้องส่งสายนานเท่าไหร่ก็ใช้ได้นะครับกัดแล้วลดคันวัดเลยก็ได้ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ แล้วแต่เวลาปลากัดนะครับบางทีมันไม่เหมือนกันอ่ะก็ลองลองดูนะครับ ก็มีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปครับก็ลองหาซื้อดูได้ครับเม่นแคะ <laughs> สุดยอดครับผม